สวัสดีครับทุกคนไปทำผ้ามัดย้อมกันเวิร์คช็อปของ philip huang นะครับ philip huang หรือ philip huang มันจะเป็นยังไงแล้วก็มันคืออะไรกันแน่ ต้องขอไปก่อนแล้วเพราะว่า late มาก ตอนนี้นะครับเราก็มาถึงที่ philip huang โชว์รูมแล้วนะครับ เดี๋ยวให้ปีโป้อธิบายดีกว่าว่าทำไมต้องเป็นผ้ามัดย้อมของที่นี่
เพื่อนสนิททำงานที่นี่ ก็เลยต้องมาย้อมที่นี่
ให้ดูอธิบายดีกว่าว่าผ้ามัดย้อมมันคืออะไร
ก็คือการเอาผ้าไปมัดและไปย้อม
ไปย้อม
อะไร ตอนนี้มัดเป็นลักษณะนี้ด้วยเชือกด้วยยางด้วยอะไรก็แล้วแต่เพื่อซ่อนส่วนข้างในใช่ไหมและส่วนข้างนอกก็จะโดนสีย้อมว่าจะเป็นสีมัดย้อมผ้ามัดย้อม
แล้วสีฟ้าที่เราได้มาคือเป็นสีอะไรอ่ะ
เป็นสีครามนะคะ
สีคราม
ครามจากสกลนคร
ต้นคราม
ต้นครามคล้ายๆต้นถั่วแล้วก็ตัดออกมาแล้วก็มาทำให้มันกลายเป็นแบบคล้ายๆกับแบบ paste อะ
ผง
paste อะเป็น paste แล้วก็เอา paste นั้นไปหมัก กับน้ำผลไม้กับต่างๆ
ดีงาม ขั้นแรกก็คือว่าเราจะต้องเอาผ้าสีขาวเนี่ยไปแช่ในน้ำเปล่าก่อน 10 นาที แล้วก็เอามาม้วนแบบนี้นะครับ
วันนี้ที่โฟมเตรียมมาก็จะเป็นเสื้อยืดและถุงเท้า1คู่ ที่มี cotton ผสมอยู่ 70% ขึ้นไปนะครับ ไม่งั้นจะย้อมไม่ติด เราก็ทำการจุ่มน้ำแช่ไว้แบบนี้ 10 นาที
10 นาทีแล้วแล้วไงต่ออ่ะ
ก็บิดน้ำออกให้มันหมาดๆแล้วก็เอาไปเดี๋ยวไปคุยกับดูว่าจะทำลายยังไง
มาถึงขั้นตอนของการมัดนะครับ ขั้นตอนนี้เนี่ยก็จะมีหลากหลายเทคนิคมากเลย ว่าเราอยากจะได้สไตล์ไหน ลายแบบไหน สีเยอะสีน้อย ในวันนี้เนี่ยเราก็เลยให้คุณดูนะครับ จัดการทำ basic การมัดให้เราดูก่อน เป็นขั้นตอนที่ไม่ได้ยากนะครับ แต่ว่าทำให้สวยอะยาก เพราะว่าเราจะต้องรู้ว่าลายมันจะเป็นยังไงมัดยังไง เวลามัดเนี่ยเราจะต้องมัดให้แน่น ถ้าเกิดว่ามันไม่แน่นเนี่ยสีมันก็จะซึมเข้าไปในผ้าเราทำให้ผ้าตรงที่เราอยากให้มันเป็นสีขาวแล้วเกิดลายแบบเนี้ยก็อาจจะได้ลายที่ไม่ชัดไม่สวยนั่นเอง ซึ่งในวันนี้เนี่ยโฟมก็อยากจะได้เป็นลายที่มันมีสีขาวเยอะๆ ก็เดี๋ยวมาลุ้นกันว่าจะได้ไหม
ช้าๆอยู่ โอเค
จุ่มลงไปเลยนะ 30 วิหรอ
ใช่
เข้าไปลึกๆนะอย่าให้มันเห็นความ surface
ลึกยัง
โอเค
Oh my god, I'm shaking.
คนจะเห็นว่าสีมันจะเปลี่ยนจาก ไม่เขียวแล้วเขียวเป็นฟ้ามันจะค่อยๆเปลี่ยน
เออ ตอนแรกมันเขียวๆอ่ะ
มาถึงขั้นตอนของการย้อมนะจ๊ะ เราก็แค่เอาผ้าที่เรามัดได้เมื่อกี้เนี่ยไปจุ่มลงไปในครามที่ทางคุณดูเตรียมไว้ให้ แช่แช่นวดๆไว้ประมาณ 30 วินาที เสร็จแล้วก็เอามาตากไว้นะครับ จะสังเกตว่าจากที่เราจุ่มไปแล้วขึ้นมาเนี่ยน้องเขาจะเป็นสีเขียว และจะค่อยๆ เปลี่ยนเป็นสีฟ้าครามทีหลัง ขั้นตอนนี้เนี่ยเราสามารถทำซ้ำๆได้เลยจนกว่าจะได้สีครามที่เข้มพอใจนะครับ ผมว่าผมได้สีที่พอใจแล้วแหละ เสร็จแล้วก็แกะเชือกออกมาดูผลงานกันนะครับ นี่นะครับอย่างที่ทุกคนเห็นก็คือว่ามันก็จะมีส่วนที่ซึมมาตรงบริเวณที่เราอยากให้มันเป็นสีขาวอะทุกคนจำได้ว่าที่โฟมบอกว่าถ้าเรามัดไม่แน่นน่ะ สีมันก็จะซึมเข้ามาแบบเนี้ยนั่นแหละ อาจจะไม่ค่อยประสบความสำเร็จในการทำเป็นลายสีขาวครามสักเท่าไหร่ แต่ก็ออกมาแล้วก็ดูน่ารักดีนะ ถือว่าเป็นผลงานชิ้นแรกของโฟมแล้วกันเนาะเดี๋ยวรอบหน้ามาลองกันใหม่นะครับ ถ่ายจนกล้องคว่ำไปเลยอ่ะทุกคนแต่ว่ารับทัน ขั้นตอนต่อไปก็คือการซักผ้าครับทุกคน เป็นการซักผ้าด้วยมือที่ทรมานมาก เนี่ยโรงงานนรกสุดๆ คือ step เนี่ยก็ไม่ได้มีอะไรมาก เหมือนกับว่าเราได้สีมาแล้วเนี่ย เราก็แค่จะต้องทำการซักผ้าของเราให้สะอาดเท่านั้นเองครับ แต่ว่ามันก็จะต้องล้างหลายน้ำนิดนึง เพื่อที่จะทำให้ครามเนี่ยหลุดออกจากผ้าเรา ตามที่ทุกคนเห็นเลยก็คือจากน้ำที่ค่อยๆ สกปรกเนี่ยกลายเป็นน้ำที่สะอาดใสแบบนี้นั่นแหละใกล้ความจริงแล้วครับทุกคน นี่ซักออกมาแล้วสีที่ได้ก็คือ ไม่มีความขาวใด ๆ ทั้งสิ้น เสื้อยืดครับ แล้วก็อันนี้ถุงเท้าน่ารักมาก step สุดท้ายก็คือการแช่น้ำส้มสายชูทิ้งไว้ 15 นาที พอครบเวลาก็เอาไปล้างน้ำเปล่า เสร็จแล้วก็ไปตากให้แห้ง รอเอากลับบ้านได้เลย
เดี๋ยวเราจะไปดูโชว์รูมของ philip huang กันนะครับ ว่ามีอะไรช้อปปิ้งบ้าง
ซื้อเลยซื้อเลยซื้อเลย
อันนี้ก็คือผ้ามัดย้อมที่เราย้อมเองอุ้ยตัวนี้น่ารักอ่ะ
อันไหน X B X
น่ารักนะ Oh, this feels so nice.
โอ้ cute you're so cute เฮ้ย ก็ได้อยู่นะเนี่ย
ต้องหมวกไหมไม่มีกันหมวก
So many hands are here.
แบบมีทั้งแบบเซรามิกตรงนี้มี
Oh, wow.
embroidery ตรงนี้ embroidery ตรงนี้
cute
And this is
อันนี้ก็มัดย้อม
เท่าไหร่
คือเป็นแบบ all handmade
This is 15,000.
เสร็จเรียบร้อยสำหรับผลงานของเราในวันนี้นะครับ ทุกคนก็ต้องใส่เสื้อผ้าของตัวเองในการ photo shoot